สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริศรา ไชยวงศ์นะคะ มาจากบริษัท เอ ที เอส Travel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวเมืองสงขลานะคะ แล้วก็พาไปชมนะคะว่าเมืองสงขลามีอะไรสวยงามนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของเมืองสงขลาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนี่นะคะเดินเริ่มเดินทางกันเลยตรงนี้จะเป็นหอนาฬิกานะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะเสาร์ศุกร์เสาร์นะคะ ก็จะมีถนนคนเดินนะคะ มีของกินมากมายนะคะ ต่อไปนะคะสถานที่แรกที่เราแวะนะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์นะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบ้านจำลองของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นนอกบ้านนะคะ ก็ลักษณะจะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดินไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่ามีห้องอะไรบ้างแล้วก็ลักษณะจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยนะคะ บ้านเกิดของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาดูได้นะคะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาดูได้ แต่ต้องเซ็นชื่อการเข้าดูในบ้านก่อนนะคะ นี่จะเป็นลำดับสกุลวงของตินสุรานนท์นะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นภายในห้องนอนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แต่เก้าอี้ในห้องนอนนี้ไม่สามารถนั่งได้นะคะ เนื่องจาก ข้อห้ามของพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะ นี่เลยลักษณะจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ต่อไปนะคะ นี่คือภายในบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่ห้องเย็บผ้าของเมื่อก่อนนะคะ ว่าห้องเย็บผ้าของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้าไปแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นตู้วางแจกันต่างๆนานานะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เย็บผ้านะคะของคนสมัยก่อนนะคะ ว่าเขาเย็บผ้ากันยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่เลยนะคะ จะมีการก่อฟืนอะไรกันนะคะ ต่างๆนานาเลยนะคะ ของสมัยแต่ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ลักษณะจะอยู่ประมาณนี้นะคะ บ้านเกิดของพลเอกเปรมตินสุรานนท์ก็ประมาณนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ถนนนี้นะคะก็จะเป็นเราจะพาทุกคนไปถนนนางงามนะคะ ก็จะผ่านวัดต่างๆนะคะ เช่นจะเป็นวัดเลียบนะคะ หรือว่าวัดมัชฌิมาวาสนะคะ แล้วก็เดินทางตรงไปเลยนะคะ เดินทางไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตรงไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นวัดมัชฌิมาวาสนะคะ จะมียักษ์ทั้งสี่ตนเฝ้าอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ วัดนี้อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะคะ ภายในวัดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราถึงแยกนะคะ เราต้องจอดรอไฟแดงก่อนนะคะ นี่นะคะ ฝั่งขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นเข้าถนนเส้นถนนนางงามแล้วนะคะ นี่นะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีพวกแบบคาเฟ่หรือว่าตึกเก่าๆของที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกภาพสตรีทอาร์ตอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ที่ให้ทุกคนได้เข้ามาถ่ายรูปกันได้นะคะ บริเวณนี้สะดวกนะคะ ก็จะมี Grab ส่งร้านอาหารเรียบร้อยนะคะ สั่ง Grab ได้เลยค่ะ จะมีก๋วยเตี๋ยวดังๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดในย่านนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตึกเก่าๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นไอติมโคมนะคะ นี่นะคะ ร้านดังเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะ บ้านในนครนะคะ ตรงนี้ภาพสตรีทอาร์ตสวยๆนะคะ ทุกคนสามารถถ่ายรูปได้เลยค่ะ ตรงนี้คิดซะว่าจะเป็น จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งด้วยนะคะ นี่นะคะ จะมีภาพอาแปะจิบน้ำชานะคะ ตอนเช้า ตรงนี้จะเป็นตึกเก่าๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ นี่เลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ นี่เลย จะมีร้านอาหารมากมายเลยนะคะ นี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวในรูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านดังนะคะ หรือใครจะมาไหว้เจ้าพ่อตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ สามารถเข้าไปไหว้พระกันได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นนางงามคนแรกในสงขลานะคะ ก็คือคนนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจก็มาได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ถนนนางงามจะมีภาพถ่ายหลายที่เลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ บริษัท เอ ที เอส Travel ขอบคุณค่ะ